ทุกคนคิดว่าเหมือนซาลาเปาเลยตอนนี้อุ้ย Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสลามวันนี้วันศุกร์เนาะเป็นยังไงบ้างคะเรียนออนไลน์สนุกไหมคะ แล้วบ้านใครฝนตกบ้างคะตกรัวๆเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะโอ้โหฝนตกแบบอลังการงานสร้างมากๆเลย ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูว่าของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปาคนจ๋วย <laughs> หนูชื่อมะยมค่ะ โอ้ยน้องมะยมเชื่อไหมว่าตอนเด็กๆพี่กลัวหนูมากเลยนะ <laughs> ยิ่งเป็นก้านๆเนี่ยพี่กลัวมากขอบอก <laughs> แต่ว่าโตขึ้นมาก็ชอบกินเม็ดมะยมอย่างเงี้ย วันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสลามชื่อสูตรว่าข้าวแกงกะหรี่ค่ะโอ้โหรับรองว่านุ่มฟินสุดๆค่ะ และน้องยังบอกอีกนะคะ ขอนะคะแชร์หลายรอบแล้วไม่เคยโดนเลือกเลย ช่วยกันดันหน่อยนะคะ ใครไลค์ขอให้ได้เป็นประธานนักเรียนแก เรามาถึงจุดๆนี้ได้ยังไง เรามาถึงจุดนี้ <laughs> เราจะไปเป็นประธานนักเรียนกันแล้วแก ความรับผิดชอบเยอะนะประธานนักเรียนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ โอเค มาค่ะ ถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ กาวน้ำขุ่นค่ะ กาวน้ำใส สีเขียวค่ะกะสีน้ำตาล เม็ดโฟมนะคะ คิริอิค่ะ เปล่า โอ้โห เหยือกสวย เหยือกอลังการ เหมือนอยู่ในอริสในอารันดอนเดแวร์ อาริสในแดนมหัศจรรย์ โอเค ถูก กากเพชร กากเพชรค่ะ กากเพชรคุ้นๆนะ น้ำยาทำสลามค่ะถ้วยใหญ่นะคะสองใบค่ะ แล้วน้องก็บอกว่าเอาจานด้วยค่ะหนึ่งใบเพื่อจะเอาไว้ใส่แกงกะหรี่ในนี้นะคะโอ้โหหิวว่าใครก็ได้ช่วยทำให้กินหน่อย อ้าว สุดท้ายคือบีไนท์ลืมอ่านบีไนท์บีไนท์ค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ ถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลย วิธีทำอันแรกนะคะ น้องบอกว่าทำข้าวก่อนนะคะ ข้าวที่ใส่ในแกงอะเนาะ มาใส่กาวน้ำใส เอา หยิบกาวน้ำขุ่นมา ใส่กาวน้ำใสเจ็ดช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต่อจากนั้นนะคะ ใส่คิริอิแปดปั๊มค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ป้าพาขอคนเขาให้เข้ากันก่อนเนาะแค่นี้เองนะคะ น้องบอกให้ใส่โฟมเท่ากำมือพี่เกดค่ะ เสียใจด้วยนะคะ พี่เกดไปเล่นเกมอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น Papapha ใส่หมดนี่เลย เพราะว่าเราจะโชว์ความเอิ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 มโอ้โหหมดนี่ หมดนี่แก หมดนี่ ว้ายน่าเล่นนะสิใช่ไหมโอ้สุดยอดมากเลยค่ะป้าป้า ขอหนูได้ไหมคะ หนูหิวข้าวค่ะ <laughs> หนูหิวข้าวค่ะพี่ปา น้องบอกให้ใส่น้ำยำเอ้ยใส่น้ำยาเอ้ยใส่น้ำยาถูกแล้ว โอเค จะเล่นมุกต่อกันลืมคิดไม่ทัน <laughs> จบนะอาใส่น้ำยาลงไปเลยนะจ๊ะสักหนึ่งฝาชุบ โอ้ชุบแบบรุนแรงมากนี่ค่ะค่อยๆคนค่อยๆคนตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ทาด้าทุกคนจะบอกว่าน่าเล่นมากเลยค่ะดูสิคือมันมีความเป็นข้าวสูงมากค่ะแกแล้วมันก็อยู่ตัวมากดู นี่ เนี่ยแล้วมันเด้งนุ่มมันเหมือนกาวน้ำขุ่นของจริงเลยนะนี่มันคือกาวน้ำใสผสมคิริเองนะทุกคนมันแน่นเหมือนมากอะไรมากค่ะนี่ค่ะเราเก็บข้าวไว้ก่อนนะคะเราจะมาทำแกงกะหรี่กันเลยถ้วยนี้นะคะใส่กาวน้ำขุ่นสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ใส่สีอย่างละสองหยดค่ะ แล้วมันจะเป็นสีของแกงกะหรี่เหรอแกฉันตื่นเต้นมากเลยดูสิแค่นี้ก็ชนะเลิศแล้วนะนึกออกไหม มันมีความเป็นน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม อ๋อนี่พอมันมีสีเขียว drop แล้วมัน มันคือจะไม่น้ำตาลอ๋อเป็นสีกาแฟนั่นเองที่ฉันถามหาอยู่ว่าทำยังไงมันจะเป็นสีกาแฟคือเราใส่สีเขียวเข้าไป เออมันก็จะเหมือนกาแฟอ่ะเดี๋ยวใส่เขียวอีกเออเออเหมือนกาแฟไหมเหมือนโอวัลตินงี้อ่ะใส่เขียวอีกสามหยดคือตอนนี้สีเขียวสู้สีน้ำตาลไม่ได้เพราะสีน้ำตาลเขามีความร้อนแรงดั่งไฟเออร์นี่ไง อ้ายได้แล้วแก สีมันออกเป็นแบบหม่นๆงี้ อ้าวทำยากนะจ๊ะสีจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยนอกจากสลามปนกันหลายสีมันถึงจะเป็นนะแต่จะให้ผสมสีแล้วเป็นแบบสีแกงกะหรี่เลยแกเว้ยสุดยอดไปเลยโอ้โหสุดยอดจริงแก อ่ะต่อเลยนะคะวิธีทำต่อไปคือใส่บีไนท์สองช้อนโต๊ะค่ะ บีไนท์นี่เขาก็มีความเจ้มจนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใส่น้ำยาทำสลามเยอะนะจ๊ะบีไนท์รักนะสองอย่าง ใส่น้ำหนึ่งช้อนโต๊ะโหฉันก็นึกว่าจะลืมน้ำเสร็จไปเสร็จแล้ว เพราะว่าเหยือกน้ำฉันสวยมากแกสวยมากอะไรมาก คือแค่เหยือกน้ำนี่ก็ปาเข้าไปพันกว่าบาทแล้วนะจ๊ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ <laughs> เซลเซลเซลหยกหยกใส่กากเพชรตามใจ Papapha แล้วก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเชื่อไหมว่าฉันไม่อยากใส่กากเพชรเลยแกมันแบบ มันไม่ได้อะไรใส่ไปมันก็ต้องจองแหล่งจองแหล่งแน่นอนแต่เพื่อน้องนะคะเราก็จะใส่ค่ะ น้องบอกอะไรเราเชื่อมดเราเชื่อมดทุกอย่างค่ะใส่นะคะกากเพชรลงไปตามใจ Papapha ไม่ไม่ไม่ใส่หมดไม่ได้นะมันแพง <laughs> โอเคใส่ประมาณนี้ <laughs> ได้เหรอ ได้เหรอใส่หมดไม่ได้นะมันแพงเห็นใส่ขวดอย่างนี้คือแพงมากนะจะบอกให้ อ๋อหายไปเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหมกากเพชรฉันใครก็ได้เอาคืนมาที <laughs> มันหายไปแล้วแต่มันก็จะมีมิติอยู่ค่ะตอนเล่นเราจะเห็นอยู่แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเนาะมันจะเป็นเหมือนเม็ดแมงลักอะแก <laughs> มิติอะไรมิติแห่งเม็ดแมงลักเออเหอะมาเราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่อยๆใส่นะคะไม่งั้นจะแข็งเกินไปนะจ๊ะแต่แข็งก็ดีนะ เพราะไม่งั้นมันจะวางบนข้าวไม่ได้ไง มันก็จะไหลโอกเงี้ยไหลโอกไหลโอก ทาดานี่นะคะนุ่มฟินมากเลยค่ะทุกคนเงาด้วยเนื้อเงาสุดๆเลยเห็นปะนี่เดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกันเลยค่ะน้องบอกว่าเอามาใส่จานนะมาเดี๋ยวจะจัดทีละอย่างเลยนะคะให้แบบระวังอลังการนี้นี่นะคะน้องบอกว่าให้เอาจานมาใส่ข้าวลงไป เราทำข้าวไว้ในแบบถ้วยแล้วนึกออกไหม <laughs> เหมือนเลยเหมือนเลยโอ้ เฮ้ยมันแบบมันตั้งแบบตั้งอยู่เลยเออแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปค่ะเราจะแบะลงไปเลยไหมเดี๋ยวมันจะค่อยๆไหลไปเองไงอ่าแบะลงไปแบบนี้ โอ้โห มันจะได้ไหมทุกคนคิดว่าเหมือนซาลาเปาเลยตอนนี้อุ้ยสวยสวยมากแล้วเราก็วางช้อนนิดนึงเห็นปะหูอลังการมากทุกคนเหมือนมากนะเราน่าจะโรยกากเพชรข้างหน้านิดนึงนี่โอเคนี่อ่าเห็นไหมจริงๆเขาไม่มีอะไรโรยปะหรือว่าเขามีผักหรือเขามีอะไรมีเนื้อหมูเนาะเป็นชิ้นๆใช่ปะอ่าประมาณนั้นอะประมาณนั้นโอเค ได้อยู่ทุกคนดูเหมือนเลยอะอ่ะเดี๋ยวจะตักชิมครีมจุ่มนม โห น่ากินมากค่ะทุกคนโหอลังการสุดๆดูดิเหมือนมีเม็ดข้าวจริงๆด้วยอะสวยอลังการจริงโอ้ยเก๋ๆเก๋ๆชอบอะนะคะพี่พาให้คะแนนนี่นุ่มฟินยังไม่ได้เล่นเลยนะพี่พาให้คะแนนน้องมะยมสิบคะแนนเต็มค่ะความคิดสร้างสรรค์มาเต็มนะคะพี่พาชอบแบบนี้นะแล้วก็อยากได้ feel ประมาณนี้เลยนะทุกคนดูโอ้ยติดมือโอ้ยต้องเอาออกอะต้องเอาออกถึงจะเล่นได้แล้วเรามาบิดมันจะอาจจะมีสองสีก็ได้นะสีน้ำตาลกับสีอันนี้นะอ่ะบิดเลยอุ้ยสีขาวไม่มีแล้วดูสีขาวอยู่ด้านในหมดเลยนุ่มฟินอย่างที่น้องบอกจริงๆด้วยอ่ะเราลองบิดดูนี่ ว้าวข้าวกับแกงกะหรี่ดูดูดูโอ้สุดยอด โอ้ฟินฟินสุดๆเลย นี่ ดึงก่อน ยืดโอ้โหฟินยืด ยืด <laughs> ยืดมีกว่ากากเพชรมาวิงมาวับด้วยนะมาวิงมาวับมาวิงมาวับมาวิงมาวับก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งมีน้องคนนึงอะคนดันเยอะทุกอย่างสูตรดีอะไร perfect แต่น้องไม่ได้ถาม คิว แอนด์ เอ มาพี่พาก็ไม่ได้เลือกเนาะเพราะว่าพี่พาอยากให้คลิปทำสลามเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คืออยากให้แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ทุกคนน่ะรู้จัก Papapha มายิ่งขึ้นค่ะอยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยนะถ้าไม่เหนือบ้ากว่าแรง ถ้าแบบก็จะตอบแบบนางสาวไทยให้อะไรอย่างเงี้ยหยอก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 ไปดูกันเลยค่ะ นี่ยืดมีข้าวอยู่ข้างในด้วยค่ะ มีใครหิวไหมคะมีใครอยากกินไหมคะสีมันก็จะแบบว่าอร่อยหน่อยๆนะคะหน่อยๆค่ะหน่อยๆโอ้ ยืดมากค่ะคำถามแรกนะคะพี่ปาอยู่กับพี่ทอมมากี่ปีแล้วคะเชื่อไหมเพราะพอจะตันเลยนะพี่ทอมเราก็คิดว่าพี่ทอมหน้ากากทุเรียน พี่ทอมรูมนายที่รูมสามเก้าแน่นอน พี่ทอมพี่ทอม ทอมแอนเจอรี่แน่นอนก็น้องน่าจะถามว่าพี่พาคบกับพี่จอนเนาะชื่อพี่จอนเนาะจอจานนะมากี่ปีแล้วพี่พาขอไม่ตอบคำถามนี้แต่จะตอบอีกคำถามหนึ่งให้น้องๆเนาะว่าตอนนี้นะคะพี่พากับพี่จอนเนาะก็ได้แยกกันอยู่แล้วนะคะก็ประมาณก็น้องน้องคงพอทราบกันแล้วเนาะว่าไม่มีพี่จอนอยู่ในช่องแล้วก็ได้แยกกันอยู่ป้าพาก็อยู่บ้านหลังนี้กับน้องเกสส่วนพี่จอนก็ ไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะคะถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำถามค่ะต้องตอบแบบนางงามไม่ร้องไม่ร้องป้าพา take care take care ไม่ร้องโอเคป่ะอืมโอเคคำถามที่สองค่ะพี่ปาเกิดวันที่เท่าไหร่กะอืมพี่ปาเกิดวันที่ไม่มีกะนะแต่ว่ากะเองพี่พาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ พี่พาเกิดหนึ่งพฤษภาเลยนะคะวันแรงงานจำไว้ให้ดีคือวันขี้เกียจนั่นคือวันเกิดของป้าพาเองค่ะ โอเคคำถามสุดท้ายนะคะพี่พาเคยกินขนม บุหลน ฮะดอนฮะ ดุน เมฆไหมคะโอเค รักพี่พานะคะจุ๊ๆแต่ก่อนอื่นขนม บุญหลน ห้าดันเมฆเนี่ยคืออะไร โอเคปะพี่พาให้ดูชัดๆอ่านผิดหรือเปล่าขนมบุหลนบุหลนบุหลน หอหีบไงฮะ หอหอฮะ ดนเมฆ <laughs> โอเค อ่อนภาษาไทยอยู่แล้วเป็นทุนเดิมขอโทษน้องด้วยนะคะที่พี่ผาไม่รู้ว่าขนมอะไรก็เลยตอบไม่ได้ว่าเคยกินหรือเปล่าน่าจะไม่เคยกินหรอกค่ะขนมชื่อแปลกมากเลยนะคะเอามาจากไหนกันเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าน้องหมายความว่าขนมอะไรอ่ะ นี่นี่น่าจริงนะเนี่ยเอองงอ่ะไม่รู้จริงๆอ่ะไม่ได้มุกเลยนะ <laughs> ช่วยก็มาคอมเมนต์ด้วยว่าน้องบอกว่าขนมอะไรนะป้าพาจะไปตอบในคอมเมนต์ให้ว่าเคยกินหรือเปล่านะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้เลย <laughs> เขินๆนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าพาด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ